สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสไลม์ทั้ง 3 อันนะคะ เรามีแค่ 3 อันนะ มาดูอันแรกกันเลย อันแรกก็จะเป็นสไลม์ที่เราทำเสร็จตั้งแต่เมื่อกี้นะคะ นี่นะเป็นสีชมพูนะ เหมือนที่เราสอนทำตั้งแต่เมื่อกี้นะ เรามาดูกันเลย นี่ไง สไลม์ นี่นะคะ เสียงจิ้มก็ดีมากเลย อุ้ย สั่น นะคะ มาดูอันต่อไปกันเลย อันที่สองก็เป็นสไลม์สีขาวที่เราทำตั้งแต่เมื่อวาน อันนี้แผลได้บางอยู่ เมื่อกี้กล้องมันเอียงอ่ะ ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ มาดูอันที่สามกันเลย อันนี้ค่อนข้างจะเด้งดึงนิดนึงนะคะ เราออกมาให้ดู อันนี้จิ้มแล้วไม่ค่อยมีเสียงค่ะ อู้ยาวจังเลย วาย ขอโทษด้วยค่ะ อุ้ย ขาดนะคะ เวลาแผ่แล้วมันขาดง่ายนิดนึงนะคะ โอเค เราเก็บเข้าที่เดิม เราใส่กล่องไว้เพราะว่ามันโดนอากาศนะคะ หรือว่า ไปเล่นกับพัดลมมันก็โดนอากาศ มันจะแข็งนะคะ เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย